น่าจะทันฮะน่าจะทันผมก็บอกแล้วว่าเดือนนี้ได้เจอ ยู เอส ที อาร์ ก็ได้เจอ ยู เอส ที อาร์ ใช่ไหมฮะอันนี้เหลือเวลาตั้งพอสมควรเราก็ทันแน่นอนฮะเก้าสิบวันนั้นน่าจะทันแน่นอนหลักการที่เราส่งให้เขาไปเนี่ยเขาเห็นด้วยว่าเรา ทิศทางที่เราทำมาถูกต้องแล้ว เรามีการติดต่อกันตลอดในข้อมูลตลอดแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ happy กับข้อเสนอของไทยนะครับผมเองก็ฝากขอบคุณไปยังท่าน รัฐมนตรีคลังนะฮะสกอตต์เบเซนว่า ขอบคุณที่ออกมา comment ว่าข้อเสนอไทยได้ดีเพราะผมเป็นคนเซ็น paper นั้นไปเองนะว่าเราเสนออะไรไปบ้างแต่ detail เนี่ยเดี๋ยวคงจะดูแต่เหมือนที่ผมบอกนะฮะโดยหลักการเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าสู่โหมดเข้าเข้าไปเจรจาแล้วเนี่ยคงให้อะไรข้อมูลไม่ได้ละเพราะมันจะเข้าสู่ เอ็น ดี เอ โหมดนะฮะก็คือ Non Disclosure Agreement ก็คือต้องต้องจนกว่าจะเจรจาสำเร็จจบแล้วอาจจะมาบอกได้นะฮะว่าเป็นยังไงแต่ว่าในช่วงระหว่างเจรจาเนี่ยอาจจะบอกข้อมูลอะไรมากไม่ได้ต้องต้องบอกสื่อไว้ก่อนนะฮะแล้วเท่าที่ได้ยินมาก็คือ สหรัฐเองเขาก็จะมีโจทย์ของเขาเองที่ส่งมาให้เราว่าแต่ละประเทศเขามีโจทย์อะไรมาอันนี้ขออนุญาตให้ให้ข้อมูลไว้นะฮะว่าคือตอนนี้ให้ให้ข้อมูลได้ก็ให้ข้อมูลก่อนพอถึงเวลาแล้วให้ข้อมูลไม่ได้แล้วเราก็อาจจะให้ข้อมูลไม่ได้แล้วนะตามมารยาทตามข้อตกลงที่เรามีเขาไว้ตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างไว้เพียบพร้อมแล้วก็ที่เราเสนอนั่นก็เป็นหลักการว่าเรื่องอะไรบ้างนะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะตอบรับที่ดีและเดี๋ยวถึงเวลาคงต้องลงรายละเอียดกันแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยคงคงมาชี้แจงให้ไม่ได้เพราะว่ามันสู่เข้าสู่โหมด เอ็น ดี เอ แล้วถ้าเราเข้าไปถึงตรงนั้น อยากให้เห็นว่าการส่งออกเนี่ยยังจะเป็น พระเอกของปีนี้นะถ้าถ้าสี่เดือนเนี่ยสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยเราได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดเล่นๆนะครับสมมุติว่า สี่เดือนได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะถ้าเกิด สมมุติว่าแย่สุด แปดเดือนที่เหลือเนี่ยนะ ไม่ส่งออกคงคงที่หมด ไม่ไม่โตนะฮะเราก็จะโต สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับ อันนี้อยากอยากให้ให้เข้าใจว่าที่ที่บอกไว้ว่าเราโต สองสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราน่าจะโตได้เกินขณะเดียวกันถ้าเราสามารถเจรจากับสหรัฐได้จบลงได้เร็วนะฮะแล้วได้ได้ tariff ได้เท่าๆกับคนอื่นซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ขณะนี้ตอนนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเราก็จะสามารถที่จะขยายการส่งออกได้ เพราะจะเห็นได้ชัดนะฮะว่าการส่งออกของเราเนี่ยมันขยายตัวไปทุกทุกตลาดนะฮะไม่ใช่เฉพาะอเมริกาอย่างเดียว อเมริกาเนี่ยเรามีสัดส่วนประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะของการส่งออกทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตลาดอื่นเรายังขยายตัวได้อยู่เนี่ยผลกระทบจาก อเมริกาเนี่ยก็จะน้อย แต่ขณะเดียวกันถึงแม้เราโดนสมมติโดน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการส่งออกในอเมริกาของเราก็อาจกระทบกระเทือนไม่มาก ผมยังคิดว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่อง ทำไมบอกว่าเอ้ยทำไมการผลิตอย่างนี้แล้วศูนย์ทำไมอุตสาหกรรมดัชนีอุตสาหกรรมขยายแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ การขยายตัวของอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะเอาแต่ของเก่านะครับ อุตสาหกรรมใหม่การลงทุนใหม่ๆ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมีการลงทุนทั้งหมดเนี่ยถ้าที่จากข้อมูลของท่านเนี่ยเป็นสองล้านล้านนะ สองจุดห้า ล้านล้านเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ผลิตและเริ่มส่งออกได้เนี่ยไม่ได้รวมอยู่ใน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้ให้คนที่วิจารณ์ภาควิจารณ์เนี่ยทำการบ้านนิดนึงนะว่าเราเองกำลังจะเปลี่ยนประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างการส่งออกให้มันมีสินค้าที่มีเทคโนโลยีมากขึ้นนะฮะพวก พี ซี บี ที่เองที่เพิ่งเสร็จเอง ปีที่แล้วปีนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในในโครงสร้างอันนี้ เพราะฉะนั้นการส่งออกในปริมาณนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นนะฮะไอไอในแง่ของสัดส่วนการเพิ่มการอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนตัวเลขของสินอุตสาหกรรมใหม่ที่เริ่มผลิตเพื่อส่งออกเพิ่มขึ้น อันนี้ขอให้ข้อมูลนะครับ อันนี้อยากให้อยากให้เข้าใจกัน